อ่าวิธีร่อนหอยเสียบนะครับ นี่ ได้ไหม
ได้ดิเนี่ย
ว้า มีตัวเป็นบ้างไหมเนี่ย นี่ตัวเป็นตรงนี้ นี่ ตัวเป็นหอยเสียบ
โอ้หอย
เดี๋ยวไหมว้ายไม่ใช่
แข็ง
ได้แล้วครับ เปลือกหอยเปลือกหอยบานเลย
พี่อาร์ตนาค่ะท่าน
ไหนร่อนยังไง อันนี้ตัวเป็นตัวตายอ่ะเป็นอ๋อ
ตัวเป็นนี่
นี่อันนี้เป็นนี่นี่
ป้าหากระป๋องมาใส่
ไหนไหนลองร่อนร่อนใหม่อีกทีครับ
น้าทำให้ดู ร่อนหอยแบบที่ถูก
อ๋อ ร่อนหอยแบบที่ถูกต้องนี่ อ๋อ
อยู่ไหน
แบ่งงี้ด้วยเหรอ
ทำไอแล้ว
โอ
อ่ะ
เค